สวัสดีครับ พบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงอีกนะครับ วันนี้ สวัสดีเช้าๆวันหยุดนะครับ วันนี้บ่าวชาพามาอยู่ที่สวนฝรั่งนะที่ปลูกเพิ่มเติมไว้หลังบ้านนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้จะบอกว่าถ้าเราปลูกฝรั่งแล้ว เราจะปลูกพืชแซม ปลูกพืชแซมอะไรดีนะครับเพื่อนๆ ก็คือเราปลูกฝรั่งในช่วงที่เราปลูกฝรั่งใหม่ๆนะครับ ที่กำลังรอผลการเจริญเติบโตรอผลผลิตเก็บผลผลิตอยู่นะครับเพื่อนๆ สามารถที่จะปลูกพืชแซมได้หลายอย่างนะครับเพื่อนๆ อย่างเช่นของบ่าวชานะครับเพื่อนๆก็อย่างต้นนี้นะครับก็เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ก็จะมีพริกนะครับ ปลูกพริก ปลูกพริกไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ปลูกพริกแล้วก็ปลูกมะเขือเทศนะครับ ก็ปลูกฟักทองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ก็เป็นต้นนี่ฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูเขาก็กำลังออกดอกนะครับ แต่พริกก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ พริกชี้ฟ้า พริกจินดานะครับเพื่อนๆ ข้างๆก็จะเป็นมะเขือเทศไข่เต่านะครับ เพื่อนๆกำลังเจริญเติบโตสวยงามนะครับ เราสามารถปลูกได้หลายอย่างนะครับเพื่อนๆจนกว่าฝรั่งเขาจะเจริญเติบโตออกผลนะครับ อย่างเช่นมะเขืออยุธยานะครับ มะเขือเปราะนะครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังออกอ่าติดผลกันเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับกำลังติดผลให้เห็นเยอะนะครับ ก็ทั้งได้เก็บไปกิน แล้วก็เก็บแบ่งปัน แล้วก็เก็บไปขายนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าเราสามารถที่จะปลูกพืชแซมในระหว่างเราปลูกทำสวนฝรั่งได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับอย่างฟักทองลูกนี้นะครับหนังคางคกสีดำสวยงามมากครับนะครับ แล้วก็เขาก็เจริญเติบโตไปด้วยกันนะครับ เราก็จะมีเป็นมีพืชสวนครัวนะครับ เราพืชผักให้เราได้ได้กินได้ทานนะครับเพื่อนๆเอาหรือเพื่อนๆจะนำใบกระเพรานะครับ หรือว่าแมงลัก หรือว่าโหระพานะครับ มาปลูกแซมด้วยก็ดีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็มะเขือกำลังออกดอกนะครับ สวยมากครับอืมตรงนี้มะเขือเทศโอ้โหมะเขือเทศก็กำลังเริ่มเริ่มก็สุกเยอะแล้วนะครับเพื่อนๆก็ได้เก็บหลายครั้งแล้วนะครับนี่ครับมะเขือเทศเราสามารถนำมาปลูกแซมนะครับ ในช่วงของฝรั่งที่เขากำลังที่จะเจริญเติบโตนะครับ เพื่อนๆก็ได้กินหลายอย่างนะครับนะครับมะเขือก็กำลังติดลูกนะครับพริกก็เจริญเติบโตได้ดี เพราะว่าเขาก็ได้ ธาตุอาหารนะครับ ได้แร่ธาตุได้ปุ๋ยจากการใส่ฝรั่งของเรานะครับ แล้วเราก็ได้ดูแลได้กินทั้งได้ทานทั้งพริกนะครับพริกก็ต้นสูงมากนะครับระดับเอวเลยเพื่อนๆแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น มะเขือนะครับมะเขือก็กำลัง ติด ลูกนะครับ แล้วก็ได้เก็บ กินเก็บแบ่งปันแล้วก็เก็บขายนะครับเพื่อนๆนี่ครับสวยงามนะครับเพื่อนๆ ครับวันนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของบ้านสวนเกษตรพอเพียงในวันนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแล้วมีจะได้อัปเดต ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพื่อนๆ